อิ่มจังตังอยู่ครับ
เอาละครับ อิ่มจังตังอยู่ครบวันนี้นะฮะมาจากร้าน Ariya Organic Cafe นะฮะซึ่งเป็นร้านอาหาร
ครับผม
raw food นะฮะเมนูต่างๆเนี่ยล้วนทำจากผักสดแล้วก็ผลไม้ออร์แกนิกนะครับไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์
อืม ครับผม แม้แต่นิดเดียว
ใดๆทั้งสิ้น
แบบอาจารย์ที่ต้องทานเยอะ
ใช่
ทำไมล่ะ
ถึงจะดีอาหารสุขภาพ
ฉันก็ไม่ได้สุขภาพเสียตรงไหนนี่
ใช่
อายุเยอะแล้วทานเยอะ
เสริม นี่ปาก
อย่าเน้นอายุอาจารย์
ปากไม่ดีนะอายุเยอะ
เนาะ ไม่ได้อาจารย์สวยอยู่
พูดมาอาจารย์
แก่กว่ากันปี2 ปีทำมาพูด
พูดอีก
นะ
ถ้าพูดอีกนิดนึงให้อาจารย์หอมแก้มเลย
โอเคไม่พูดแล้ว
นะครับเสริมสุขภาพที่ดีกันไปนะครับ
จ้ะ
เรามาดูมีอะไรบ้าง
อย่างที่บอกว่าเป็นเมนูล้วนๆเมนูผักล้วนๆนะครับไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และที่สำคัญน้ำเชื่อมน้ำตาลไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีอ๋อ
จ๊ะ นะครับถ้าความหวานนี่จะได้ความหวานจากผักและผลไม้ออร์แกนิกเท่านั้นนะ
โอ้โหอันนี้ถือว่าโอเค
เยี่ยมไปเลย
เริ่ม
มา
เลย
ต้นนี้ต้องอาจารย์เลย
ดูกันก่อน อาจารย์
ทำไม
นี่
ครับอันนี้เป็นซูชิ
ล่ะคะ ชิมหรือเปล่าคะหรือให้ดูเฉยๆ
นะครับชิมได้ชิมได้เลย
ชิมได้
ชิมด้วยชิม
ชิมได้เลย
ครับอาจารย์ชิมได้
ได้โอ้
นะครับอันนี้
ครับ
ตายตื่นเต้น
เป็นซูชินะครับก็จะมีหลายหน้ามากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีเห็ดด้วยขาเห็ด
ใช่
ครับ
ขาหลายคนคิดว่ามันถึงเป็นขาเห็ดคือเห็ดที่เป็นตรงก้านเห็ดอาจารย์เห็ดตัวใหญ่ๆตรงก้านเห็ดเนี่ยเขาถือว่าเป็นขาเห็ดบางคนเรียกเป็นขาเห็ดนะครับแล้วก็เอามาใช้ตรงนี้นะฮะน่า
ขาเห็ด ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
จะมีหน้ารวมด้วยนะเดียว
รักมากๆนี่ครับอันนี้คือรวมหลายหน้ามีแหนมด้วยครับอาจารย์อยากทานอะไรมีขาเห็ดมีแหนมแล้วก็มีปูอัดครับอาจารย์ครับ
นะครับเป็นซูชิหน้ารวมซึ่งประกอบด้วยใช่
อาจารย์ทานได้เลยครับอาจารย์
เอาสักคำหนึ่งนะ
สักชิ้นหนึ่งนะฮะ
จิ้มเลยฮะอาจารย์จิ้มเลยฮะ ไงฮะอาจารย์
อร่อยไหม
ให้น้องก่อนดีกว่า
ให้น้องสาวทานก่อน
โอเคไหม
อร่อยอร่อยนะครับแล้วก็จะมีเมนูของสลัดเยอะแยะมากมายนะครับฝั่งนั้นจะเป็นแซนด์วิช
โอ้
เนี่ยนะครับที่เห็นว่าเป็นน้ำมายองเนสเนี่ยนะไม่ใช่มายองเนสนะครับเป็นน้ำที่ทำจากกล้วย
ค่ะ อ๋อเหรอ
น้ำกล้วยไปปั่นนะครับแล้วก็มีถั่วราดด้วยอร่อยมาก
อ๋ออันนี้ใช้กล้วยเหรอ
ใช่ใช่ไม่ได้เป็นมายองเนสนะครับเห็นน้ำเหนียวๆอย่างนี้
ตายเอ๊ะ
อร่อยมากอร่อย เอาละครับมาดูเมนูที่เป็นน้ำกันบ้างดีกว่านะครับน้ำของเราเนี่ยนะครับจะเป็นน้ำเพื่อสุขภาพหมดเลยครับพี่จะมี Green Fresh นี่
ไหนคะนี่เหรอคะ
Green Fresh สีเขียวนี่นะครับอันนี้จะเป็นผักขมผักขมเป็นตัวหลักเลยสุขภาพนะครับแล้วก็จะมี
อ๋อ
blood cleanser นะครับช่วยล้างลำไส้ครับอาจารย์เป็นการดีท็อกไปในตัวด้วยนะครับที่นี่ถือว่าสุดยอดทุกอย่างอาหารออร์แกนิกล้วนๆมีประโยชน์เต็มที่ครับ
อ๋อ ครับ
นะครับ
มีด้วยตาโก้ด้วย
ครับ อันนี้เหรออยากชิมเหรอ
ใช่
อยากชิมป่ะ
จะบอกว่ากระทงเนี่ยนะครับทำมาจากผักนำไปปั่น
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำเป็น
ครับ
อ๋อ
กระทง
ไม่ปั่นนี่คืออันนี้ข้างบนพี่ส่วน
กระทงด้วยครับตัวกระทงด้วยใช่
กระทงเนี้ยแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็เห็นบอกว่าใช้ระบบดูดความชื้นแบบ
โอ้น่าทานมากๆ
dehydrate นะฮะ
โอ้โห
คือไม่ได้ผ่านความร้อนเลยใช้เป่าดูดความชื้นออกแทน
อ๋อ
ใช่แล้วครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ตายตื่นเต้นมากเลย
ทางด้านนี้มากอาจารย์
นี่พาราไดซ์สลัดใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับผม
เอาได้สลัดน้ำสลัดทำจากอัลมอนด์นะจ๊ะ
โอ้ อัลมอนด์
อาจารย์ชิมอาจารย์ชิมอาจารย์ชิมแล้วบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะ
จบ นี่อาจารย์เอาไปแบบว่าทำที่ร้านหรือว่าที่โรงเรียนอาจารย์เนี่ยได้เลย
ครับผม
อร่อยมาก
ยัง และแน่นอนนะครับใครที่อยากทานนะครับวันนี้เรามี gift voucher ให้5รางวัล5สายเช่นเดียวกันนะครับโทรเข้ามาเลยครับ
ครับ
026698294 นะครับ
ครับ
รางวัลละ 1,000 บาทเหมือนเดิม
ใช่แล้วนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจอาหาร raw food นะฮะทาง
ครับผม
Life Center นะครับได้จัดเวิร์กช็อปนะครับในหัวข้อพบเมนูจี๊ดโดนใจนะฮะใครว่าผักไม่อร่อยนะฮะกับ raw food นะฮะอาหารที่ทำให้คุณดูสวย
สุขภาพดี
จากภายในและที่สำคัญตอนนี้ดาราฮอลลีวูดนิยมทานกันมาก
โอ้
ทานประจำเนอะ <laughs>
ทำประจำ
มีน่าถึงได้สวยขนาดนี้
สวยอย่างนี้
และถ้าใครนะครับอยากได้เมนูหรือสูตรการทำดีๆเขามีเวิร์กช็อปกันด้วยนะครับกับเมนูน้ำสลัดเพื่อสุขภาพนะครับโดย Ariya Organic Cafe นะครับร่วมสัมมนาฟรีนะฮะในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับวันเสาร์นะครับเวลาบ่าย2ถึง3โมงครึ่งนะครับสนใจก็คือว่าเรามีเบอร์ขึ้นด้านนี้แล้วโทรไปสำรองที่นั่งก่อนได้ครับ
ครับผมนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้แม่เอกกี้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทานอาหารกันก่อน
ได้
นะฮะเพราะว่าเป็นอาหารสุขภาพแล้วก็ดีมากๆโอ้โหทานกันก่อน
ครับ
หน้าที่นี้พี่ชอบมาก
ครับมา